สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กับแพน in เวียนนาค่ะ EP ที่ 2 นี้นะคะแพนเค้กจะพาเพื่อนๆไปชมมหาวิหารเซนต์สตีเฟนแคทรีดอลซึ่งเป็นมหาวิหารหรือว่าโบสถ์ที่สวยงามที่สุดในกรุงเวียนนาค่ะ และก่อนที่จะถึงโบสถ์นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะช็อป H&M หลายๆช็อปค่ะที่เขาเนรมิตได้อลังการแล้วก็ใหญ่โตสวยงามมากๆ นี่แหละคือกรุงเวียนนาที่แท้ทรูค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
God, it's very beautiful. สวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่สุดแล้วนะคะ สวยมากซาร่าเพื่อนๆซาร่าแบบ ช็อปยิ่งใหญ่อลังการมาก เอาเราเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแพนเค้กจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะคะตรงโน้นเลยนะคะว่า What is that?
Church.
นั่นคือโบสถ์นะคะเพื่อนๆสวยมากๆค่ะ Imagine you see over there and you see drink coffee over there. You see? Balcony. โอเคเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ Go แม่วันนี้คอยได้พาเจ้ามาเที่ยวเวียนนาละได้ งามค่ะ เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดของโลกเลยค่ะ เป็นเมืองที่ สวยงามที่สุดของยุโรปทั้งนั้นน่ะค่อยสิเฮอเจ้าเบิ่งโถเลยเด้อเบิ่งโบสถ์อันนี้แม่งามค่ะ ค่อยพาเจ้ามาแล้วแม่ไปเบิ่งกันค่ะแม่ไปค่ะ เพื่อนๆวันนี้แพนเค้กพาแม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นความสวยงามของเวียนนาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ทริปนี้เป็นทริปหลังจากที่คุณแม่แพนเค้กเสียนะคะ ก่อนหน้านี้มีความตั้งใจอยากจะพาคุณแม่มาเที่ยวแต่ก็ไม่มีโอกาสเพราะคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ เอาละค่ะนี่คือนะคะมหาวิหารเซนต์สตีเฟนค่ะ เรียกได้ว่าชื่อเต็มของเขาคือเซนต์สตีเฟนแคทรีดอลเป็นความสวยงามที่สุดแห่งกรุงเวียนนาค่ะ ตั้งอยู่ที่ย่านจัตุรัสสเตฟาน และก็สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1147 เอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือยอดปลายแหลมค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกค่ะ และก็โบสถ์แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นทั้งผลงานศิลปะเชิงศาสนา และเป็นโบสถ์ที่สำคัญที่สุดของกรุงเวียนนาออสเตรียค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียกได้ว่าเวียนนาเนี่ยเป็นเมืองที่สวยที่สุดของยุโรป และก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกตามคำล่ำลือ และก็จริงสมคำล่ำลือค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะสวยแล้วก็เรียกได้ว่าตระการตาเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะคะ การถ่ายวิดีโออาจจะไม่สวยเท่าสายตาที่เห็นจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในค่ะ บรรยากาศด้านในนะคะก็สวยงามตระการตาไม่แพ้ด้านนอกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็ยังมีบาง part นะคะที่เขาไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ และนอกจากนี้แล้วนะคะแพนเค้กก็จุดเทียนอธิษฐานให้คุณแม่เดินทางไปสู่สรวงสวรรค์อย่างปลอดภัยค่ะ หลังจากที่เราเยี่ยมชมมหาวิหารเซนต์สตีเฟนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแพนเค้กก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศรอบๆของกรุงเวียนนาค่ะ นี่แหละคือกรุงเวียนนาความสวยงามตระการตาความสะอาดทุกซอกมุมของเมือง และรถม้าที่เป็นเอกลักษณ์ของกรุงเวียนนานั่นคือม้าสีขาว พร้อมกับรถม้าที่เขาออกแบบเนรมิตมาให้เหมือนเป็นเจ้าหญิงในนิยายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะคือกรุงเวียนนาออสเตรียค่ะ และใน EP ต่อไปค่ะ EP ที่ 3 แพนเค้กจะนั่งรถม้าให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศการนั่งรถม้าชมเมืองแบบรอบๆกันเลยค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะแพนเค้กอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ ความงดงามตระการตาอีกหนึ่งมุมของกรุงเวียนนาค่ะ และแพนเค้กจะพาเพื่อนๆไป visit ไปเยี่ยมชมบริษัท Creon Lighting Company บริษัทที่คุณจอร์จเขาทำงานค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีออฟฟิศที่กรุงเวียนนาเช่นกันค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยไปดูด้านในกันค่ะ
Yeah, in 2016 we buy Belux, yeah, the lighting company.
ค่ะ คุณจอร์จเขาก็ได้พูดถึง Belux นะคะ นี่คือบริษัทที่ทาง Kreon เขาได้ซื้อนะคะ เรียกว่า Take Over มาเป็นอีกหนึ่งส่วนของ Kreon Lighting Company ค่ะ เรียกได้ว่ามี 2 ชื่อนะคะ เดี๋ยวดู Lighting ดูการ Produce นะคะ ดูบรรยากาศในออฟฟิศเลยก็ดูว่า เอ๊ะ นี่แหละคือ ส่วนประกอบอุปกรณ์ในการผลิตนะคะ หลอดไฟหรือว่าการออกแบบนะคะ เป็นเอกลักษณ์ยังไงของ Kreon ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในส่วนของบริษัท Kreon Lighting Company Worldwide ทั่วโลกค่ะเพื่อนๆค่ะ และ Factory หรือว่าโรงงานการผลิตนะคะ เราจะมีที่เบลเยียมค่ะ อิสตันบูลค่ะ ตุรกี บูลแกเรีย นิวเจอร์ซีย์ ส่วน Belux เราผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และนี่คือบรรยากาศด้านในออฟฟิศนะคะ ทุกออฟฟิศนะคะ เราจะโชว์อุปกรณ์ หรือว่านะคะชิ้นส่วนในการผลิต แล้วก็การออกแบบของ Kreon เป็นยังไง แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นนะความเป็น signature ของ Kreon Lighting นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นความตั้งใจของคุณมิสเตอร์จอร์จเขาค่ะ เวลาเขาไปท่องเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงที่มี Kreon Lighting Company จะต้องไป visit ไปเยี่ยมค่ะ นะคะ ก็สร้างบรรยากาศในการทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ถือว่าน่ารักจริงๆค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่อง Lighting ก็ได้ หรืออาจจะเป็นประโยชน์สำหรับความรู้ใหม่ๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า Lighting by Kreon นะคะ เขามีเอกลักษณ์แล้วก็มีการออกแบบสไตล์โมเดิร์นยังไง แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่คุณมิสเตอร์จอร์จเขาได้ทักทายเพื่อนร่วมงานกันเสร็จแล้วนะคะ แพนเค้กก็จะพาเพื่อนๆไปอิ่มอร่อยกับขนมหวานที่ขึ้นชื่อของกรุงเวียนนาค่ะเพื่อนๆค่ะ ในขณะที่เราเดินทางอยู่นั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นรถม้า นะคะ เรียกได้ว่ารอบเมืองแบบนี้จะเห็นทุกๆ 15 นาทีค่ะเพื่อนๆค่ะ ชิลแล้วก็เพลินค่ะเพื่อนๆ ในขณะที่เราเดินผ่านนะคะ ก็จะมีคนร้องเพลงโอเปร่าค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โห ดีต่อใจมากๆค่ะ และแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ นี่คือคาเฟ่เซ็นทรัลค่ะ เป็นร้านคาเฟ่เค้กขนมหวานที่ขึ้นชื่อที่สุดในตำนานของกรุงเวียนนาแล้วนะคะ แล้วก็เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ที่สำคัญ สวยที่สุดอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ สำหรับร้านคาเฟ่เซ็นทรัลนะคะ เขาก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1876 ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เรียกว่ายาวนานค่ะ จนถึงณปัจจุบันค่ะ เราก็รอคิวและแล้วเราก็ได้โต๊ะนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
Hello, sir. What you order? Some coffee. What kind of coffee?
In German language, because we need to speak German language here now,
Yes.
they say Kaffeeverkehr.
Coffee we can. Oh my God.
และนี่คือเมนู Apple Stollen ค่ะนะคะ เป็นพายแอปเปิลอุ่นร้อนๆ ทานคู่กับไอศครีมแล้วก็วิปครีมค่ะ อร่อยมากค่ะ ของคุณมิสเตอร์จอร์จเขาก็ออเดอร์คู่กับซอสวานิลาค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเพิ่มรสชาติให้มีกลิ่นหอมของวานิลามากขึ้นด้วยค่ะน่าทานเชียวค่ะเพื่อนๆ มีความเป็นกลิ่นวานิลา ซอสถึงโพรงจมูกมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ
Maybe first I need to try. Oh la la.
What the?
Oh la la.
This really delicious.
Mm.
Exactly.
You want to try?
What name your dessert to order today? What name?
Try.
What name is ah lekker. Really, really good one.
This is Apfelstrudel.
Wabri?
Apfelstrudel
Yes.
with vanilla sauce.
Oh my God, look at this vanilla sauce. They give a lot for you.
And the best cream.
สังเกตจากหน้าตาแล้วนะคะ คงไม่ต้องบรรยายว่าอร่อยขนาดไหนนะคะกับ Apple Stollen เพื่อนๆ
The taste really good one. Really. อร่อยมากเพื่อนๆ Apple Strudel.
และความ luxury ของที่นี่ก็คือ จะมีคนมานั่งเล่นเปียโนแบบสดๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบเพลินแล้วก็ชิลมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ไปดูคนเล่นเปียโนกันค่ะ หลังจากที่เราอิ่มอร่อย Apple Strudel ที่ Cafe Central นะคะเราก็ take metro กลับโรงแรมกันค่ะเพื่อนๆค่ะใช้เวลาแค่ 3 นาทีเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่โรงแรมกันค่ะ แพนเค้กฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก EP ต่อไปค่ะกับ Pan in Vienna รับรองได้ว่า EP ต่อไปเราไปขี่รถม้าชมเมืองกันค่ะเพื่อนๆค่ะ